โอเคครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xtreme นะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะผมจะมา รีวิวนะครับผมแล้วก็สอนแจก shader Minecraft เลยนะครับผมซึ่ง shader ตัวนี้นะครับผมเป็น shader ที่ ไม่กินสเปคเครื่องนะครับผมเอาง่ายๆคือลงไปแล้วไม่ lag นั่นเองนะครับผม ก็ shader ตัวนี้นะครับ ผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมจะเจอหน้าแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับผมวิธีการดาวน์โหลดก็คือ แตะไปที่ช่องสีฟ้าตรงนี้นะครับผมคือช่องดาวน์โหลดนะครับผมแตะหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมก็มันก็จะดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ส่วนขั้นตอนวิธีการลงนะครับผม ให้แตะไปที่ปุ่มเปิดตรงนี้นะครับข้างล่างนี้นะครับผมแล้วก็เปิดด้วย Minecraft นะครับ โอเคนะครับผมก็จะเข้าตัวเกมให้เราเลยนะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ นะครับผมนะครับผมมันก็จะ import ให้เรานะครับ เสร็จแล้วคลิกไปที่ setting นะครับแล้วก็ global resource นะครับแล้วก็ ใส่ shader เลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมใส่แล้วนะครับโอเค เราก็จะไปดูในตัวเกมกันเลยนะครับ เอาเป็น ตรงนี้แล้วกันนะครับโอเค โอเคครับผมเราก็จะเข้ามาที่ตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ shader ก็จะประมาณนี้นะครับผม คือมันเป็นแบบไม่กินสเปคนะครับผมซึ่งมันก็จะตัด พวกฟังก์ชันอะไรออกไปครับเช่นก้อนเมฆแล้วก็น้ำครับผม มันก็จะเน้นไปที่แสงและเงานะครับผมแล้วก็การสั่นไหวของต้นไม้นะครับ แล้วผมจะเดินดูรอบๆให้ ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับสำหรับแม่น้ำก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของต้นไม้ก็จะมี การสั่นไหวนะครับผมที่ใบแล้วก็ หญ้าก็จะมีด้วยนะครับแล้วก็จะมีเงาตกกระทบนะครับผมที่บล็อกนะครับผม จากเงาต้นไม้นะครับประมาณนี้นะครับผม นี่ สวยนะครับเพราะว่ามันสวยนะครับภาพก็เขียวสดดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแสงไฟกันเลยนะครับผม ซึ่งแสงไฟตรงนี้นะผมเป็นแสงที่ สว่างนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมเอาลงก่อนเป็นโอเค นี่ผมก็จะสว่างครับสีออกส้มๆนะครับ เป็นแสงของคบเพลิงนะครับ ก็ตะเกียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคต่อไปเราไปดูในส่วนของฝนตกกันเลยดีกว่านะครับ ปรับเป็นฝนครับ นี่นะครับผมเวลาฝนตกก็จะ คือมันมืดไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีแสงเลยแล้วก็ ต้นไม้ก็จะ มีร่มเหมือนเดิมนะครับแต่ จะไม่ชัดมากเหมือนตอนมีแสงอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับผม
Wow.